นั่งกินหมูกระทะกันหน้าบ้าน นี่
มีอะไรคะ
วุ้นเส้น คือวุ้นเส้นบอกอร่อยบ้านฟุกวุ้นเส้นอร่อยมาก
วุ้นเส้นบ้านฟุกกะล่อนค่ะ
นั่งกินหมูกระทะกันหน้าบ้าน นี่
มีอะไรคะ
วุ้นเส้น คือวุ้นเส้นบอกอร่อยบ้านฟุกวุ้นเส้นอร่อยมาก
วุ้นเส้นบ้านฟุกกะล่อนค่ะ ใช้อันเนี้ยใช้เจ้านี้มา6-7 ปี ไม่เคยบอกใคร ด้วย
ไหนผงมันไง
คือไม่มีแบรนด์อะแต่ว่าสั่ง
อร่อยมาก
ออนไลน์นี่เวลาสั่งมาเป็นอย่างนี้ หนูสั่งไว้เลย10 โลที่บ้าน
ใจจังหวัดอะไรนุกใบได้ป่ะ
คือต่างจังหวัดอะ
มันไม่ยอมบอกอ่ะ มันอันนี้มัน มาขายนะคะมันไม่บอกอร่อยมากเลยอ่ะปกติวุ้นเส้นที่พัมเจอมันคือจะละลายยุ่ยๆใช่ป่ะ
วุ้นเส้นสมัยนี้ไม่อร่อยเหมือนวุ้นเส้นแบบนี้ใช่หนูเป็นคนชอบกินหมูกระทะแต่ก่อนอะ
เนี่ยอันนี้อร่อยมาก
แล้วหมูกระทะคาเฟ่อะจะใช้วุ้นเส้นแบบนี้เขาเรียกหมูกระทะคาเฟ่สมัยก่อนสมัยที่แต่ก่อน มีหมูกระทะไม่กี่ร้านอะไรอย่างเงี้ยหนูอยู่บางเขนมาเนี่ยคือหมูกระทะบางเขน
เอาหรอ
ใช้วุ้นเส้นนี้ก็เลยสั่งตามเข้ามา
เธอใครรู้ว่าหมูไอ้วุ้นเส้นเนี่ยหาซื้อที่ไหนพิมพ์บอกพี่พัมหน่อยอยากซื้อตามฟุกไม่ยอมบอก
ใช้แบบเป็น 10 ปีแล้วเรียกว่าวุ้นเส้นโบราณ
หรออ่ะบ้านใครทำ
ใช่
ไอเดียมอะไรค่ะหมูกระทะวันนี้
คือมันจะยืดยืดนุ่มๆแน่นๆแล้วน้ำอะไรมันจะเข้าไปในเส้นเลยแต่วุ้นเส้นสมัยเนี้ยจะเส้นเล็กแล้วขาดง่าย
นั่งกินหมูกระทะกันหน้าบ้าน นี่
มีอะไรคะ
วุ้นเส้น คือวุ้นเส้นบอกอร่อยบ้านฟุกวุ้นเส้นอร่อยมาก
วุ้นเส้นบ้านฟุกกะล่อนค่ะ ใช้อันเนี้ยใช้เจ้านี้มา6-7 ปี ไม่เคยบอกใครด้วย
ไหนผงมันไง
คือไม่มีแบรนด์อะแต่ว่าสั่ง
อร่อยมาก
ออนไลน์นี่เวลาสั่งมาเป็นอย่างนี้ หนูสั่งไว้เลย10 โลที่บ้าน
ใจจังหวัดอะไรนุกใบได้ป่ะ
คือต่างจังหวัดอะ
มันไม่ยอมบอกอ่ะ มันอันนี้มันมาขายนะคะมันไม่บอกอร่อยมากเลยอ่ะปกติวุ้นเส้นที่พัมเจอมันคือจะละลายยุ่ยๆใช่ป่ะ
วุ้นเส้นสมัยนี้ไม่อร่อยเหมือนวุ้นเส้นแบบนี้ใช่หนูเป็นคนชอบกินหมูกระทะแต่ก่อนอะ
เนี่ยอันนี้อร่อยมาก
แล้วหมูกระทะคาเฟ่อะจะใช้วุ้นเส้นแบบนี้เขาเรียกหมูกระทะคาเฟ่สมัยก่อนสมัยที่แต่ก่อนมีหมูกระทะไม่กี่ร้านอะไรอย่างเงี้ยหนูอยู่บางเขนมาเนี่ยคือหมูกระทะบางเขน
เอาหรอ
ใช้วุ้นเส้นนี้ก็เลยสั่งตามเข้ามา
เธอใครรู้ว่าหมูไอ้วุ้นเส้นเนี่ยหาซื้อที่ไหนพิมพ์บอกพี่พัมหน่อยอยากซื้อตามฟุกไม่ยอมบอก
ใช้แบบเป็น 10 ปีแล้วเรียกว่าวุ้นเส้นโบราณ
หรออ่ะบ้านใครทำไอเดียมอะไรค่ะหมูกระทะวันนี้
ใช่ คือมันจะยืดยืดนุ่มๆแน่นๆแล้วน้ำอะไรมันจะเข้าไปในเส้นเลยแต่วุ้นเส้นสมัยเนี้ยจะเส้นเล็กแล้วขาดง่าย